วิเอ้ยแพนค่ะ
ทำอันนี้ด้วย
มีอยู่
วิจิตรศิลป์มอชอ
100 บาท มันจะยืมกูหมดเลย
ก้อยค่ะพระจอมเกล้าพระนครเหนือสถิติ ได้สีชมพู
มาฮีโดน ICT จะเอาผู้ชายหลอกให้นะ
แพนค่ะอยากติดโควต้าจุฬาแต่ว่าเป็นไปไม่ได้แล้วนะคะ
กินไหมคะหมักฝรั่ง <laughs>
บาย
ที่จริงก้อยติดแพทยศาสตร์จุฬาแต่สละสิทธิ์ค่ะ
บาย
เพราะว่าอยากเรียนอะไรที่ใกล้บ้าน เพื่อจะได้อยู่หอได้สะดวก
เราจะอยู่หอกับเขาไง
ที่จริงเราก็ติดเกษตรด้วยกันแต่ไม่เอา
เก่งเลือกได้
สวยเลือกได้
ฮัลโหล ฮัลโหล
บายลานไอ
ไอคนจน
วันนี้เราจะมาเล่นเอสพาหนากันนะคะ
ไม่มีตังค์เหรอคะ ไม่มีตังค์เหรอคะคนเนี้ยค่ะ ไม่มีตังค์
อยู่นี่ก็บังคับ
สัญญาว่าจะไม่ลืมกัน
สัญญา
สัญญา เราจะกลับมาพบกันใหม่ สัญญา